ก็ cheat day วันหนึ่งแล้วกันนะคะยั่วยวนหัวใจมากกล้วยกล้วยหยิบยกน้องคนนี้มาลองรับทานดูนะคะว่ารสชาติน้องเขาจะเป็นอะไรยังไงนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมารีวิวเบเกอรี่ในเซเว่นนั่นเองนะคะบอกได้เลยว่า
ฟ้าเห็นน้องคนเนี้ยมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ตอนนั้นคือแบบทำการลดน้ำหนักอยู่ใช่ไหมทุกคนถามว่าตอนนี้ลดน้ำหนักไหมก็คือก็ cheat day วันหนึ่งแล้วกันนะคะช่วงนี้คือ cheat day ทุกวันเลยก็ว่าได้นะ
จริงๆแล้วทุกคนฟ้าเห็นน้องคนนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วคือน้องมีความแบบยั่วยวนหัวใจมากเพราะว่าตัวฟ้าเองอะชอบกินอะไรที่เป็นแบบกล้วยๆบานอฟฟี่นะคะซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะมินิแพนเค้กบานอฟฟี่ครีมสดนั่นเองนะคะทุกคนหน้าตาน้องเขายั่วยวนขนาดไหนคิดดูมันยั่วยวนดิฉันมากเลยค่ะดิฉันก็เลยทำการหยิบยกน้องคนนี้มาลองรับทานดูนะคะว่ารสชาติน้องเขาจะเป็นอะไรยังไงนะคะบอกได้เลยว่าไม่มีการชิมกินล้วนๆนะจ๊ะเอาล่ะทุกคนมันเริ่มลองรับทานและบรรเลงกันดีกว่าจ้าฟ้าบอกเลยนะคะเบเกอรี่ในเซเว่นที่ขึ้นชื่อด้วยครีมสดอร่อยทุกอย่างค่ะ
อร่อยทุกอย่างค่ะ
บอกเลยนะจุดๆนี้นะคะทะดมทะดาโอ้โห หอมกลิ่นกล้วยหอมมากเอาล่ะทุกคนเรามาเริ่มบรรเลงชิ้นแรกเลยดีกว่าค่ะตัวเนื้อแป้งของเขานะคะมันจะคล้ายกับโดรายากิที่ฟ้าเคยกินในเซเว่นนะทุกคนแป้งแบบนี้นะคะมันจะมีความนุ่มละมุนมากๆเลยค่ะ น่าลองรับทาน ลงมากลม หอม ถ้าใครชอบกินบานอฟฟี่อยู่แล้วบอกเลยว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งของทุกคนเพราะว่าตัวกล้วยหอม หอมมากตัวแป้งคือนุ่มมากนะคะแล้วตัวครีมสดคือแบบ ไม่หวานไปแล้วก็ไม่เลี่ยนไปอะทุกคนเข้าใจป่ะส่วนมากเวลาไปกินบานอฟฟี่อะไอตัวเนื้อชั้นล่างสุดก็คือเป็นแครกเกอร์ใช่ไหมทุกคนแล้วแบบมันจะแบบกรุบกรุบกรอบกรอบบวกด้วยความหอมความหวานละมุนของกล้วยหอมของอะไรเขาเรียกว่าอะไรคาราเมลใช่ไหมทุกคนแต่นี่คือแบบมันละมุนลงตัวแบบไปหมดเลยจริงๆ อร่อย อร่อยมาก มันจะให้อารมณ์เหมือนเรากินเค้กกล้วยหอมเหมือนกันนะทุกคนไอเนี่ยเพิ่งนึกขึ้นได้ แต่แล้วก็ตามแต่ คือ อร่อยจริงแล้วมาต่อชิ้นที่2ดีกว่าทุกคนคือในกล่องนี้เขามีทั้งหมด2ชิ้นนะคะ อร่อย นี่คือ2หาเลยทุกคนว่าทำไมมันอร่อยขนาดนี้ เอาละค่ะทุกคน mission complete มากเลยวันนี้บอกได้เลยว่า สุดสุดในรุ่นจริงๆ ฟางเป็นคนชอบกินบานอฟฟี่มากเลยทุกคน พวกแบบบานอฟฟี่บลูเบอรี่ชีสพายอะไรเงี้ยทุกคนคือแบบ มันอร่อยอะทุกคน อยากให้ทุกคนได้ลองรับทานมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่ารสชาติเขาคือหอมมาก แล้วคือแบบไม่หวานไปไม่เลี่ยนเลย กิน2ชิ้นคือแบบอิ่มจุใจมากๆเลยทุกคน บอกได้เลยว่าควรรับทานอย่างยิ่งการันตีด้วยเราเองเลยว่าอร่อยมาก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 สุดใน3โลกเลยค่ะทุกคน เอาล่ะค่ะทุกคน ถ้าใครอยากลองรับทานเลยนะคะ ก็หาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe และกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ฟ้าด้วยนะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ภาพนี้กันไปแล้วบายสวัสดีค่ะ